กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะตัวสูงนะคะ เป็นรถกระบะสูงจากโรงงานเลยค่ะ Mitsubishi Triton 2.5 ดีเซลนะคะ รถเกียร์ธรรมดา ราคาเงินสด 139,000 บาทค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ เบาะเป็นกำมะหยี่ภายในสะอาด สภาพสวยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลย ราคาก็ไม่แรงนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ล้อแม็กขอบ 18 มีดิฟฟี่ มีวัดบูสด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ 139,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ถูกใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ และไปทดลองขับกันด้วย เพื่อความสะดวกและสบายใจของท่านนะคะ ตรวจสอบเลขรถ เลขถังต่างๆ ให้ชัดเจนตรงตามเล่มกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ